คุณผู้ชมครับช่วงที่แล้วเนี่ยเราเห็นละครสั้นไปหลากหลายเรื่องนะครับวัตถุประสงค์หลักก็คือต้องการจะสื่อว่าพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่การตลาดนั้นมีหลากหลายรูปแบบมีทั้งเหมาะสมและก็ไม่เหมาะสมนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ครับเราก็จะมาคุยกันเจาะลึกมากยิ่งขึ้นว่าพฤติกรรมอะไรนะครับเป็นพฤติกรรมที่ถูกต้องของเจ้าหน้าที่การตลาดแล้วก็ควรสนับสนุนส่วนพฤติกรรมอะไรนะครับเป็นพฤติกรรมที่ควรจะระมัดระวังมาพูดคุยกับคุณดวงมนจึงเสถียรทรัพย์นะครับผู้อำนวยการนะครับฝ่ายกำกับธุรกิจนายหน้าและค้าหลักทรัพย์ของก.ล.ต.วันนี้ให้เกียรติมาพูดคุยกันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เริ่มต้นตอนแรกของของละครสั้นที่เราดูกันนะครับเป็นตอนที่ดูเหมือนเจ้าหน้าที่การตลาดน่าจะทำหน้าที่ได้เป็นอย่างดีใช่ไหมฮะ
ก็ถ้าสังเกตจากในละครก็จะเห็นว่าป้ายุพาเนี่ยมีความต้องการที่จะซื้อหุ้นที่ขณะนั้นน่าจะร้อนแรงอยู่
ครับ ครับ
โทรศัพท์ไปหาเจ้าหน้าที่การตลาด เจ้าหน้าที่การตลาดท่านนี้ก็ได้ใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองในฐานะผู้ประกอบวิชาชีพนะคะมีการสอบถามข้อมูลแล้วก็พบว่าไม่มีปัจจัยพื้นฐานรองรับก็ได้เตือนกับป้ายุพาว่าหุ้นตัวนี้ไม่มีปัจจัยพื้นฐานรองรับนะอาจจะเล่นข่าว
ครับ อืม ครับ
ต่างๆเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความสามารถของเจ้าที่การตลาดและความตั้งใจที่จะปฏิบัติหน้าที่
ครับ
ก็ได้ให้คำแนะนำกับลูกค้าไปว่าคุณป้าหุ้นตัวนี้ไม่มีพื้นฐานรองรับนะ
อืม ครับ
รวมทั้งรื้อไปถึงโปรไฟล์ของคุณป้าอีกด้วยว่า
อาใช่
ในการทำ เค วาย ซี คือทำความรู้จักลูกค้านั้น
ครับ
ก็ได้มีการบอกคุณป้าว่าครั้งนั้นคุณป้าต้องการลงทุนระยะยาว
อืม
นะคะเลือกหุ้นที่ความเสี่ยงต่ำแต่หุ้นตัวนี้ไม่ใช่เลยนะคุณป้าน่าจะใจเย็นๆสักนิดหนึ่ง
ครับ ครับ
แล้วรอดูหุ้นต่อตัวต่อไปดีกว่า
อืม
ซึ่งเรื่องอย่างนี้นะถ้าความจริงคิดตามธรรมชาติของเจ้าหน้าที่การตลาดเลยนะคะว่าเขามีอาชีพแบบนี้การยังชีพเขาก็อยู่ด้วยคอมมิชชั่น
ครับ ถูกต้อง
ง่ายมากเลยถ้าเจ้าหน้าที่การตลาดบอกว่าป้าครับได้ครับผม take order เลยนะครับ
อืม
เขาก็ได้คอมมิชชั่นไป
ครับ
แต่เนี้ยเจ้าหน้าที่การตลาดคนนี้เขาต้องเรียกว่า เป็นผู้ที่ซื่อสัตย์ต่อวิชาชีพเขา
อืมมีจรรยาบรรณ
แล้วก็แนะนำสิ่งที่ดีๆกับผู้ลงทุนเขาไม่ได้หวังคอมมิชชั่น
ครับ
แต่เขาจะให้คำแนะนำที่ดีกับลูกค้าว่าคุณป้ารอหน่อยนะ
ครับ
ขอดูข้อมูลตัวอื่นค่ะก็เหมือนกับว่าจะเป็นการที่ เตือนสติกับผู้ลงทุนได้ด้วยซ้ำ
อาใช่
ซึ่งอันนี้เป็นบทบาทที่ทางการสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นก.ล.ต.หรือตลาดหลักทรัพย์เองก็อยากเห็นเจ้าหน้าที่การตลาดที่ดูแล
ครับ
ลูกค้าเขาแบบนี้
ครับ
นะคะอันนี้นับว่าเป็นตัวอย่างที่ดีแล้วก็เป็นเรื่องที่ควรจะสนับสนุนเจ้าหน้าที่การตลาดท่านอื่นๆให้ปฏิบัติตามอย่างนี้ด้วยซ้ำ
ครับเพราะว่านักลงทุนเองเวลาเห็นหุ้นขึ้นไปเนี่ยบางครั้งก็จะมีเรื่องของอารมณ์อยากจะลงทุนก็คงต้องมีคนที่คอยมามาแตะเบรกให้หน่อยแล้วก็ให้กลับไปดูเรื่องข้อมูลกันอย่างถ้วนถี่
ถูกต้องค่ะเจ้าหน้าที่การตลาดก็จะมีหน้าที่แยกระหว่าง
ครับ
ความเห็น กับข้อเท็จจริง
อืม
ถึงเวลานั้นก็ต้องเอาข้อเท็จจริงมาพูดกันว่าพื้นฐานหุ้นตัวนี้เป็นอย่างไร
ครับ
มีเอกสารสนับสนุน มีข้อมูลสนับสนุนในเชิงวิชาการ
ครับ
แล้วก็มาแนะนำกับลูกค้า
ครับ
ไม่ใช่เป็นการแนะนำด้วยอารมณ์หรือความรู้สึกขณะนั้นหรือข่าวลือขณะนั้น
อืม ครับ
นะคะ ข่าวลือในห้องค้าจะมีเยอะมากจากสื่อจากห้องค้าต่างๆ
ครับ
เจ้าที่การตลาดเป็นผู้ที่ใกล้ชิดข่าวมากที่สุด
ครับ
เพราะฉะนั้นเขามีหน้าที่ที่ต้องให้คำแนะนำที่ถูกต้องมีเหตุผลกับลูกค้า
อืม แล้วตอนอื่นๆล่ะครับ อย่างเช่นตอนที่สองนี่อาจจะดูเหมือนนักลงทุนอาจจะยังไม่ได้อยากลงทุนอะไรมากเท่าไหร่ แต่เจ้าที่การตลาดโทรมาคล้ายๆว่าชักชวนอะยุยงอะไรหรือเปล่า
เร่งรัด อ่ามา อ่าค่ะค่ะ
อย่างนี้ยังไงฮะ
อันนี้ก็เป็นกรณีหนึ่งที่เจ้าที่การตลาดหลายหลายคนก็อาจจะดูแลลูกค้านะ
ครับ
วันนี้ก็โทรไปหาลูกค้ามีข่าวแบบนี้แบบนี้คุณป้าสนใจไหม
ครับ อืม
แล้วก็เร่งรัดว่าถ้าไม่ทันรอบนี้คุณป้าตกรถไฟนะครับ
ครับ
อันนี้เขาเล่นหลายรอบนะครับมีข่าว
แต่ก็อาจจะเป็นด้วยเจตนาดีก็ได้
ใช่ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
อ่า ครับ
แต่คำถามคือเจ้าที่การตลาดขณะที่ให้ข้อมูลแบบนั้นน่ะ
ครับ
ข้อมูลบนพื้นฐานการวิเคราะห์อย่างแท้จริงหรือเปล่า
อืม อาใช่
หรือเจ้าหน้าที่การตลาดฟังมาจากห้องค้าเท่านั้น แล้วเร่งรัดไปที่ลูกค้า
ครับ ครับ
ไม่ทันแล้วตกรถไฟนะครับ
อาอย่างงี้ก็ทำให้ยิ่งต้องตัดสินใจในในเสี้ยววินาทีก็ทำให้ผิดพลาดได้ง่ายด้วย
เสียดายนะครับ ค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องฝากไปที่ผู้ลงทุนเลยล่ะอย่างกรณีป้ายุพาเองเนี่ยก็ต้องเอะใจนิดนึงว่า
ครับ
เอ๊ะ ทำไมต้องเร่งรัดขนาดนี้
ครับ
ถ้าไม่ทันแล้วมันตกรถไฟจริงหรือเปล่า
ครับ
หุ้นนี้มันมีอะไรเหรอ
อืม
ถ้าตั้งคำถามแบบนี้บ่อยๆ แล้วถามกลับไปที่เจ้าหน้าที่การตลาด
ครับ
นะคะ หาข้อมูลให้แน่ใจ
อืม
แล้วก็ถามสักนิดหนึ่งว่า เอ๊ะ มันมีอะไร support เหรอ
อืม
พื้นฐานมันมีอะไรเหรอ มันมีข่าวว่าอะไรเหรอ
ครับ
เช่น มีกำไรสูงขึ้น มีปันผลดีขึ้น อ่ะ ถ้าอย่างนี้ก็เป็นพื้นฐาน
อืม อันนี้ก็มีความที่เข้าใจได้ว่าราคาหุ้นมีโอกาสที่จะขยับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม แต่ถ้าไม่มีอะไรเลย อันนี้ก็ต้องระมัดระวัง
ไม่มีอะไรเลย แล้วบอกว่าขาใหญ่เข้า ไม่มีอะไรเลย
อืม
แล้วก็บอกว่าเขาเล่นรอบกันนะ
ครับ ครับ
ไม่มีอะไรเลย แล้วบอกว่ากำไรดีวันนั้นกำไรเท่านั้นเท่านี้งวดนี้ไม่ทันแล้วป้าจะเสียใจนะ
ครับ อืม ครับ
ก็จะแนะนำไปว่าก็อย่าอย่าดีใจระยะสั้นๆเลย
ครับ ครับ
นะคะ เอายาวๆดีกว่านะคะ
ใช่
ในทางปฏิบัติแล้วต้องบอกว่า ก.ล.ต.ไม่อยากเห็นข่าวทำนองอย่างนี้
อืมอ๋อ
คือข่าวที่ไม่มีพื้นฐานสนับสนุนอันนี้เราไม่อยากเห็นเลยไม่ว่าจะลูกค้า
ครับ ครับ ประเภทไหนก็ตาม
แบบไหน แต่ก็จะมีลูกค้าประเภทหนึ่งที่เขาอาจจะดูแลตัวเองได้ อันนั้นก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งว่าอันนั้นอยู่ในดุลพินิจลูกค้า
<chuckles> ครับ
เพราะ
อ๋อ ครับ
ไม่ว่าเจ้าหน้าที่การตลาดแนะนำอย่างไร ผลสุดท้ายการตัดสินใจจะอยู่ที่ลูกค้า
อืม
จึงได้ตอนแรกถึงได้บอกว่าป้ายุพาเองต้องฉุกคิดว่า
ครับ ครับ
ถ้าเร่งรัดมากนั้นทำไมถึงเร่งรัด
อืม
เพราะในที่สุดป้ายุพาจะเป็นคนตัดสินใจ
อืม อา ครับ แล้วเรื่องต่อไปอันนี้น่าจะเหมาะกับนักลงทุนหลายคน บางคนแบบไม่ค่อยอยู่เมืองไทย หรือว่าติดธุระปะปังอะไรเยอะเนี่ย ก็มักจะฝากพอร์ตไว้กับเจ้าหน้าที่การตลาด มีการเซ็นลอยให้เขาดูแลจัดการแทนแบบนี้ดีไหมครับ
ดีไหมต้องตอบว่าไม่ดีแต่ถามว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร
ครับ
แล้วเกิดแค่ไหนเกิดแค่ไหนนี่ก็บอกว่ามันก็มีกรณีศึกษาที่เกิดขึ้นเยอะเหมือนกันนะ
ครับ ครับ ครับ
ลูกค้าไม่อยู่ไปต่างประเทศ หรือแม้แต่อยู่ในประเทศแล้วไม่ว่างก็ไม่รู้จะทำยังไง
อืม
โทรไปปรึกษากับเจ้าหน้าที่การตลาดเจ้าที่ก็อาจจะ
ครับ ครับ
offer ว่าผมแนะนำให้ไหมครับ ผมดูแลให้ไหมครับ
อา
หรือแม้แต่ลูกค้าเองไม่สะดวกก็จะบอก เจ้าหน้าที่ว่าช่วยดูแลให้พี่หน่อย
อืมครับ
พร้อมเพื่อความสะดวกงั้นก็เซ็นมอบอำนาจไว้เรียบร้อยเลย
ด้วยความไว้ใจ
ด้วยความไว้ใจ
อา ครับ
ทีนี้ถามว่าทำไมมันเกิดความไว้ใจ
ครับ
ความไว้ใจมันก็อาจจะมีประวัติศาสตร์กันมาระหว่างลูกค้ากับเจ้าหน้าที่การตลาดท่านนี้เช่น
อา ครับ
เคยแนะนำหุ้นอะไรให้แล้วปรากฏว่าแนะนำถูกต้อง ได้ผลกำไรดี
อืม ครับ
หรืออาจจะมีบางช่วงจังหวะเวลาแนะนำหุ้นไปแล้ว โอ้โห มันเป็นเรื่องที่ได้กำไรมากมายและไว้วางใจกัน
ครับ
เคยมีการฝากระยะสั้นๆดูแลให้พี่หน่อยนะ
ครับ
ช่วงสั้นแบบนี้แล้วได้กำไรดี
อืม
จนกระทั่งนำไปสู่ข้อตกลงกันว่าอ่ะงั้นดูแลพอร์ตให้หน่อย
ครับ
แล้วเราก็แบ่งผลกำไรกันที่เราเรียกว่า profit sharing
อา ครับ
นะคะ ในระยะสั้นๆเนี่ยในระหว่างที่หุ้นกำลังไปด้วยดีมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้น
ครับ
แต่พอในระยะที่หุ้นตกขึ้นมา ลูกค้าก็อาจจะไม่มีเวลาดูนานๆเข้า
อา
กลับมาดูอีกที อ้าวทำไมหุ้นเหลือเท่านี้ ถามว่าพอขาดทุนนี้แล้วใครรับ มันก็ต้องลูกค้ารับ
อืม อา ใช่ครับ
นะคะ อันที่สองเนี่ย เวลาที่บางครั้งเจ้าที่การตลาดอาจจะไม่ได้ทำอย่างนี้กับลูกค้ารายเดียว
ครับ
ขาดทุนพอร์ตตรงนั้นขาดทุนพอร์ตตรงนี้กำไรตรงนี้ก็เอาอันนั้นมาหมุนใส่อันนี้
อา
รวมทั้งอ่านเรื่องส่วนตัวเองก็อาจจะขาดเงินไปบางช่วงจังหวะเวลา
ครับ ครับ
ดึงจากตรงนี้ไปใช้บ้างก่อนได้ไหม
อืม
พอเรื่องมาเกิดขึ้นแล้วมาร้องเรียนกันขึ้นมาแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ไม่ทราบจะทำยังไงเป็นเรื่องที่ยุ่งยากมากในการพิสูจน์ทราบนี่ก็อยากจะเรียนแนะนำผู้ลงทุนเลยว่าเรื่องพวกนี้พอร์ตอย่างนี้เป็นพอร์ตส่วนตัว
ครับ ครับ
นะคะในที่สุดแล้วลูกค้าควรจะตัดสินใจเซ็นเองสั่งเองด้วยตัวเอง
อืม ๆ ครับ
เจ้าหน้าที่การตลาดควรจะทำหน้าที่แค่ส่งคำสั่งซื้อขายให้
ครับ
หรือให้ข้อมูลจากผลการวิเคราะห์ที่ถูกต้อง
ครับ
ถ้าเราจัดแบ่งหน้าที่กันอย่างนี้ที่ถูกต้องลูกค้ารู้จักสิทธิ์ของตัวเองรู้จักหน้าที่ตัวเอง
ครับ อืม
เจ้าที่การตลาดทำหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายจากบริษัทเท่านั้น
ครับ
ไม่มาทำหน้าที่เกินกว่านั้น
อืม
เหตุการณ์ร้ายๆก็จะไม่เกิดขึ้น
ครับ
นะคะ
มีโอกาสที่เป็น ช เพิ่มช่องทางการทุจริตให้เขาใช่ไหม ถ้าเราเซ็นไว้
ถูกต้องเลยเพราะถ้าเราเซ็นไว้โอนไปไหนหรือจะซื้อขายแล้วไปเข้าบัญชีใครหรือแม้แต่บัญชีส่วนตัวของเจ้าหน้าที่
ครับ อืม ครับ
ก็ทำได้ทั้งนั้น
ครับ ก็ต้องระมัดระวังไว้ก่อน ตั้งแต่ต้นน่าจะดีที่สุด ส่วนเรื่องสุดท้ายด้วยความสะดวกแล้วกันครับ ก็คือเวลาโทรศัพท์ บางคนก็อาจจะไม่ได้โทรศัพท์เข้าไปที่ออฟฟิศโดยตรง โทรศัพท์พื้นฐาน ศูนย์สอง อาจจะโทรศัพท์มือถือกันด้วยความสนิทสนม ตรงนี้ก็เป็นข้อที่ต้องระมัดระวังเช่นกันหรือเปล่าครับ
อันนี้อาจจะเป็นเรื่องของความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทำให้รู้สึกว่าการติดต่อทางโทรศัพท์มือถือเนี่ยเป็นชีวิตประจำวัน
ครับ อาใช่
เป็นอะไรที่คุ้นเคยมาก
ครับ
เจ้าหน้าที่เองก็พยายามที่จะ offer บริการแบบนี้เอาใจลูกค้าว่าทุกครั้งทุกที่ทุกเวลาสามารถโทรหาเจ้าหน้าที่ได้ตลอดเวลา
ครับ ครับ โทรหาได้หมด ครับ
โทรศัพท์พื้นฐานผ่านบริษัทเนี่ยบริษัทก็อาจจะบอกว่ามีคู่สายอยู่เท่านี้
อืม
นะคะแต่อยากจะเรียนว่าโทรศัพท์พื้นฐานพวกนี้มีระบบอัดเทปไว้ทุกสาย
อ๋อ นี่คือข้อดี
นี่คือข้อดีนะคะเพราะฉะนั้นทุกออเดอร์ที่ผ่านเข้าไปในระบบพื้นฐานของบริษัท
ครับ ครับ
จะถูกบันทึกเทปไว้หมด
อ๋อ
ถามว่าการบันทึกเทปนี่มันดียังไง
ดีไงครับ
ดีว่าเวลาที่มีการส่งคำสั่งเนี่ยมันจะสามารถพิสูจน์ได้ว่าคำสั่งเนี่ยเป็นคำสั่งลูกค้าจริงหรือเปล่า
ครับ อ๋อ
นะคะหรือว่าเจ้าหน้าที่การตลาดทำเอง
มีหลักฐานเลย ครับครับ
มีหลักฐานเอง
ครับ
อันที่สองเนี่ยในหน่วยงานในบริษัทเนี่ยเขาจะถูกกำหนดให้ต้องตรวจสอบการส่งคำสั่งจากลูกค้าเป็นประจำเขาเรียกว่าหน่วยงานนี้ว่า
ครับ
Compliance Unit หรือหน่วยกำกับดูแลของบริษัท
ฮะ
หน่วยกำกับดูแลนี่ก็จะไปสุ่มตรวจการรับออเดอร์ทางโทรศัพท์
ครับ
นะคะ ก.ล.ต. เข้าไปเองเนี่ยก็จะไปสุ่มตรวจเรื่องพวกนี้เพื่อให้มั่นใจว่าออเดอร์ทุกออเดอร์ที่บริษัทรับนั้นมาจากลูกค้า
อืม ครับ
ไม่ใช่เจ้าหน้าที่การตลาดดำเนินการเอง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นการให้บริการที่ผ่านไปทางมือถือและไปเข้าที่เจ้าหน้าที่การตลาดเลย
ครับ
ไม่ผ่านระบบปกติของบริษัท
อืม
ความเสียหายจะเกิดขึ้นเมื่อมีลูกค้ามาร้องเรียนแต่ไม่มีหลักฐานอะไรเลย
ไม่มีหลักฐานอืม
นะคะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นการกล่าวอ้างสองฝ่ายพิสูจน์ยากมากเช่นกัน
อืมครับ
แต่ถ้า โทรศัพท์ผ่านระบบของบริษัทตามปกติมันจะถูกเก็บเอาไว้ในระบบงานของบริษัทเรียกออกมาดูได้
อืม ครับ
ตอนนั้นก็พิสูจน์กันได้ว่าที่มาของคำสั่งคืออะไรใครเป็นคนสั่ง
ครับ ครับ
สั่งด้วยเหตุผลอะไรเวลาเท่าไหร่
ครับครับ
นะก็จะพิสูจน์ได้หมด
อืม หลาย ๆ พฤติกรรมที่เกิดขึ้นมาจากเจ้าหน้าที่การตลาดกับทางลูกค้าเนี่ย บางครั้งก็ไม่ได้มีเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์อะไร เกิดจากความต้องการความสะดวกบ้าง ความไว้เนื้อเชื่อใจกันที่อาจจะมากเกินไปสักหน่อยได้ ถ้าพูดทั้งหมดนะครับ หากว่าเป็นผู้ลงทุนต้องการที่จะพิทักษ์ประโยชน์ตนเองให้ได้มากที่สุด ควรจะวางตัวยังไงกับการมีปฏิสัมพันธ์กับเจ้าหน้าที่การตลาด ซึ่งหลายคนก็สนิทกัน
อย่างแรกคือผู้ลงทุนเองเนี่ยต้องทราบว่าตัวเองต้องการอะไร
ครับ
รู้จักความเสี่ยงของตัวเอง
ครับ
อันนั้นก็จะเป็นเหตุให้ไปบอกได้ว่าเราต้องการหุ้นประเภทไหน
อืม
นะคะอันที่สองเนี่ยเมื่อมีข่าวต่างๆเข้ามาเนี่ยหยุดคิดสักนิดนึงตั้งสติแล้วดูว่าข่าวนั้นน่ะเป็นข่าวที่มีปัจจัยพื้นฐานหรือเปล่า
ครับ ครับ อาใช่
อย่าเชื่อข่าวลือ
ครับ
อันที่สามรักษาสิทธิ์ของตัวเองเจ้าที่การตลาดที่มาให้บริการเกินกว่าขอบเขตที่บริษัทกำหนด
ครับ
ให้พึงระลึกเสมอว่าเขามีเหตุผลอะไร
อืม
นะคะอันที่สี่นี่คือตรวจสอบข้อมูลหลังจากนั้นที่ดำเนินธุรกรรมอะไรไปแล้วเวลามีส่งเอกสารอะไรมาที่ตัวเองก็ตรวจสอบดูว่ามันเป็นจริงตามนั้นไหม
ครับ ครับ
ถึงระยะเวลาหนึ่งก็ต้องมานั่งดูว่าข้อเท็จจริงต่างๆที่เกิดขึ้นมันเป็นอย่างไรเหมาะกับตัวเองไหมแล้วก็กลับไปทบทวนวัตถุประสงค์การลงทุน
อืม ครับ
ถ้าเพียงเท่านี้ไม่ไปคิดอยากจะใช้บริการอะไรที่นอกเหนือจากที่บริษัทกำหนด
อา ครับ
ตัวเองก็จะปลอดภัยก็เรียกว่ากันไว้ดีกว่าแก้ละค่ะ
อืม ครับ นอกจากนี้เรื่องของความไว้ใจนี่ แหม เรื่องเงินเงินทองทองก็ไว้ใจกันลำบากนะครับ ไม่ว่าใครก็ตามสนิทกันแค่ไหนก็ตาม อย่างน้อยก็ควรจะ
ค่ะ
อ่า รักษาระยะห่างไว้ อย่าไว้ใจมากจนเกินไป
ถูกต้องค่ะ
อืม ครับ นี่ได้ข้อมูลเยอะมากเลยนะครับ ถ้ามีโอกาสยังไงเดี๋ยวมาพูดคุยเรื่องนี้กันอีกนะครับ นักลงทุนจะได้นำข้อมูลไประมัดระวังตัว จะได้ลงทุนกันอย่างมีประสิทธิภาพต่อไป วันนี้ขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะยินดีค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะครับ กลับมาช่วงหน้าเนี่ยยังมีเนื้อหาสาระที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนให้ติดตามกันต่อครับ